และตอนนี้นะคะทุกคนแอมก็อยู่กันที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ เฮ้ย เป็นไรอะป่วยเหรอเปล่าทุกคน เราจะพาทุกคนมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกนั่นเองค่ะ อยู่ในระยะแฝงในร่างกายเราได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีแบบไม่มีอาการรอเวลาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเอง ถึงนะคะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะวาลิสานะคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามสามารถฉีดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับแอมเองนะคะ กับช่อง ammriss ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องกันก่อนนะคะ และวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปโรงพยาบาลกันเพื่อไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ เป็นเกี่ยวกับปัญหาคาใจใครหลาย ๆ คนนะคะ เกี่ยวกับวัคซีนตัวนี้นั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะ คือ HPV เนี่ยเป็นชื่อเชื้อนะที่จะก่อโรคต่างๆ ได้ HPV เนี่ยสามารถทำให้เกิดโรคอื่น ๆ ต่างๆ ได้มากมาย ทั้งในเพศชายแล้วก็เพศหญิงด้วย ก็ทั้งเพศหญิงเพศชายเนี่ยก็ควรใส่ใจแล้วก็ควรคิดถึงวัคซีนนี้ไว้นั่นเองค่ะคำถามต่อมานะคะก็คือแล้วใครบ้างที่ควรฉีดวัคซีน HPV นี้นะคะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยคือผู้หญิงอายุตั้งแต่ เก้า ปีถึง สี่สิบห้า ปีนะคะ เพศชายก็อายุเท่ากันเลยนะทำนองเดียวกันนะคะ ที่เป็นอายุ เก้าถึงสี่สิบห้า ปีจะเป็นช่วงนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นวัยที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีนั่นเอง การฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเนอะเพราะฉะนั้นอายุนี้เนี่ยก็จะดีที่สุดนะคะ และเพื่อให้วัคซีน HPV นี้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดเนี่ยควรจะฉีดวัคซีนนี้นะคะ ก่อนเริ่มมีเพศสัมพันธ์นั่นเอง เรียกได้ว่ายิ่งฉีดไวเนี่ยยิ่งดีนั่นเอง ต่อมานะคะก็คือคู่รักเนี่ยก็ควรจะพากันไปฉีดวัคซีน HPV นี้ไว้ด้วยนะคะ คือเราเนี่ยก็ควรจะป้องกันไว้ดีกว่าเรามาเป็นแล้วแล้วเรามารักษาอะไรเงี้ย นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องค่ารักษาพยาบาลอีกที่เราต้องจ่ายเพิ่มในการรักษาโรคต่างๆนะคะ จะดีกว่าไหมถ้าทุกคนนะคะ เลือกป้องกันมะเร็งได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนอย่าเดี๋ยวกับมะเร็งเดียวที่ป้องกันได้ค่ะ เชื้อ HPV เนี่ยความร้ายกาจของมันนะคือเวลาที่เราติดเชื้อ HPV ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็คือจะไม่แสดงอาการในทันที ก็คือเชื้อ HPV นี้นะคะ เมื่อเราติดแล้วเนี่ยสามารถอยู่ในระยะแฝงในร่างกายเราได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีแบบไม่มีอาการรอเวลาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเอง เฮ้ย ยิ่งกว่าสายลับเจมส์บอนด์ไหมอะ <laughs> เมื่อเปลี่ยนแปลงเซลล์แล้วนะคะ ก็จะลุกลามเป็นมะเร็ง และตอนนั้นแหละมันก็จะแสดงอาการให้เราเห็นนั่นเอง
และเชื้อ HPV เนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกไปเนอะว่าสามารถก่อให้เกิดได้หลายโรคไม่ใช่แค่มะเร็งปากมดลูกเท่านั้น นอกจากนี้เนี่ยยังมีมะเร็งทวารหนักมะเร็งอวัยวะเพศหรือว่าโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เนอะเช่นโรคหูดหงอนไก่เป็นต้นค่ะ
และเพื่อให้ทุกคนนะคะได้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปฉีดวัคซีน HPV จริงๆเลย ไปโรงพยาบาลกันเลย ทาดาทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงพยาบาลพญาไทสองแล้วนั่นเอง คือมาแป๊บเดียวเลยอะสะดวกสบายมากๆนะคะ จะมา บี ที เอส หรือว่านั่งขับรถมาเองก็ได้นะคะ ก็เรามาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงพยาบาลกันเลยจ้า ก็เดี๋ยวมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไปลงทะเบียนก่อนเลยค่ะ คือจุดลงทะเบียนเนี่ยจะเห็นว่าอยู่ใกล้ๆทางเข้าเลยนะทุกคน นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนกัน
ประวัติที่โรงพยาบาลมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ได้นะนับนะคะหนึ่งสอง
คือลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะพาเราไปนะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่เข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนอะไรเงี้ย คือมันมีความเร็วมากแล้วก็สะดวกมากทุกคน คือมันไม่นานเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปรอวัดความดันกันเลยค่ะ
วาริสานะคะนามสกุลค่ะ
โอรันกิจวานิชค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญวางสัมภาระไว้บนเก้าอี้นะคะถอดรองเท้าที่ช่องนะคะความดันสูงนะคะ
ร้อยสามสิบหกทับเก้าสิบหก เออ
คุณวาริสาค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะวลิสานะคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาปรึกษาเรื่องวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เออคืออย่างนี้วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในตลาดเมืองไทยเนี่ยมีสามยี่ห้อด้วยกัน ก็คือมีสองสายพันธุ์ สี่สายพันธุ์ และเก้าสายพันธุ์
ค่ะ
ทั้งสามตัวต่างกันยังไง ก็คือสองสายพันธุ์เนี่ยจะป้องกันเฉพาะมะเร็งปากมดลูกที่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี สายพันธุ์ สิบหก กับ สิบแปด ในขณะที่สี่สายพันธุ์ก็คือป้องกันมะเร็งปากมดลูกที่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี สิบหก สิบแปด ด้วย แล้วก็กันเชื้อหูดหงอนไก่ด้วย
อืมค่ะ
ตัวใหม่ล่าสุดที่เข้าเมืองไทยมาเนี่ยเป็นเก้าสายพันธุ์ มันต่างกันยังไง ก็คือวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก สองสายพันธุ์กับ สี่สายพันธุ์เนี่ยป้องกันมะเร็งได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เก้าสายพันธุ์มันป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้เวลาการฉีดทั้งหมด หก เดือน ก็คือวันนี้เข็มที่หนึ่ง อีกทีเดือนที่สอง อีกทีเดือนที่หก โดยที่ภายใน หก เดือนนี้เราจะต้องป้องกันไม่ให้มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วอาการข้างเคียงของพวกวัคซีนพวกนี้ไม่มี มีแค่เจ็บปวดบวมแดงร้อนตอนฉีดเท่านั้น มีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะมีเรื่องปวดหัว อ่าภายหลังจากที่หนูฉีดไปแล้วเนี่ยหนูยังไงก็ตามหมอก็ยังแนะนำเรื่องการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอยู่ดี
แล้วอย่างนี้คือวัคซีนนี้นี่เหมาะสำหรับคือใครฉีดได้บ้างเงี้ยค่ะทุกเพศทุกวัยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ในผู้หญิงเนี่ยเราแนะนำอายุตั้งแต่ เก้า ถึง ยี่สิบหก ปี แต่สามารถฉีดได้ตั้งแต่ผู้หญิงที่วัยทำงานถึง สี่สิบห้า ปีเลย แม้กระทั่งคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้ว ถามว่า เอ๊ะ เราเคยได้รับเชื้อไวรัสก่อมะเร็งมาแล้วเนี่ย ในผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเชื้อ เอช พี วี แต่ร่างกายกำจัดมันออกไปได้
อืม
นะ เด็กผู้ชายเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายเป็นพาหะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามสามารถฉีดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
แล้วอย่างนี้ถ้าผู้หญิงจะมาฉีดนี้ต้องมีตรวจภายในอะไรก่อนไหมคะ
ไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็นค่ะ
เออเพราะการตรวจภายในคือการดูเหตุการณ์ในอดีต คือดูว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย เซลล์ของเราเลยเริ่มเปลี่ยนหรือมันกลายบ้างแล้วหรือยัง ในขณะที่การฉีดวัคซีนเนี่ย คือฉีดวันนี้เพื่อป้องกันอนาคต เป็นคนละจุดประสงค์กัน
อืมค่ะอ๋อค่ะ
เออ นะ เพียงแต่ว่าต้องไม่มีประวัติของการเคยแพ้วัคซีนในกลุ่มพวกนี้มาก่อน
อย่างนี้เราฉีดครั้งนี้คือเราสามารถใช้เอ่อวัคซีนนี้จะอยู่ตลอดไปเลยไหมคะหรือต้องมาฉีดเพิ่มอีกรอบนึงเลยไหมคะ
ไม่ต้องกระตุ้น เท่าที่ข้อมูลทางทางการแพทย์ที่ออกมาเนี่ย เราตั้งแต่วัคซีนออกมาเนี่ย พอเราตรวจภูมิเนี่ย สิบ กว่าปีเนี่ย ระดับภูมิคุ้มกันของที่ป้องกันเชื้อไวรัสก่อมะเร็งยังสูงกว่าธรรมชาติอยู่
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อกันว่าไม่จำเป็นต้องฉีดกระตุ้นซ้ำ
อีกคำถามหนึ่งนะคะคือเราฉีดเอ่อหกเดือนใช่ไหมคะเป็นเป็นที่แบบสองเดือนแล้วก็สี่เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เป็นสามเข็มถ้าสมมุติว่าบางทีแบบมันนานแล้วเราลืมหรือเราแบบติดธุระอย่างเงี้ยค่ะสามารถระยะเวลามันเลื่อนห่างกันได้ไหมคะหรือว่าถ้าลืมแล้วต้องมาฉีดใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ
สามเข็ม คือแนะนำว่าไม่ควรเกินหนึ่งเดือน แต่ถามว่าต้องมาฉีดใหม่เมื่อไหร่ ก็คือถ้าหนูเลยหกเดือนไปแล้วอย่างเงี้ย หมายถึงเข็มที่หนึ่งห่างจากเข็มที่สอง เลยหกเดือนไปแล้วเนี่ย เราแนะนำต้องเริ่มใหม่
อ๋อค่ะแต่ว่าถ้าลืมแบบภายในนั้นแบบภายในหกเดือนนี่ยังได้อยู่
อ่าใช่ อ่ะยังได้อยู่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วปกติคือเวลาฉีดคืออาจจะสงสัยว่าต้องฉีดที่อวัยวะเพศไหมคะเพราะเป็นแบบวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะหรือว่าฉีดตรงไหนในร่างกายอะค่ะ
เออ จริงๆเราฉีดแขนเหมือนฉีดวัคซีนทั่วไปอย่างเงี้ย เหมือนเวลาหนูไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช้เวลาฉีดก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีไม่เกิน สามารถมาที่ห้องผู้ห้องตรวจผู้ป่วยนอกเงี้ย แล้วขอคุณหมอเขาได้ บอกว่าวันนี้ต้องการมาปรึกษาเรื่องฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนาะ
อ๋อ
ก็ฉีดได้เลย ฉีดได้ยังให้หนูฉีดยังเดี๋ยวกำลังจะฉีดใช่ไหม
เป็นปี อ๋อเดี๋ยวกำลังจะฉีดค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
ค่ะค่ะก็เท่านี้นะคะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
เย้ทุกคนและตอนนี้เนี่ยเราก็นี่ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่กลัวหรือว่าแบบกลัวเจ็บกลัวเข็มนู่นนี่นั่นบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวคือตอนที่ฉีดอะไม่ไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยคือมันแบบจี๊ดๆนิดนึงแบบเออเข็มมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีหน่วงๆตอนฉีดยานิดนึงแต่ว่าโอเคมากเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวพี่พยาบาลเนี่ยบอกว่าแบบอาจจะมีหน่วงๆ สองสาม วันหลังจากฉีดบ้างนะคะก็เดี๋ยวจะต้องรอดูกันอีกทีเนอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอเคมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะอาจจะอยากสอบถามเรื่องราคาหรือเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็สามารถสอบถามได้นะคะที่โรงพยาบาลพญาไทสองหรือว่าเป็นโรงพยาบาลอื่นๆใกล้เคียงที่แต่ละคนสะดวกก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติใครอยากมาแบบแอมเนี่ยที่โรงพยาบาลพญาไทสองนะคะก็บอกเลยว่าสะดวกสบายมากเพราะว่าสามารถมา บี ที เอส ก็ได้เนอะหรือว่าจะมาขับรถมาเองเนี่ยก็แป๊บเดียวเลยนะคะไม่ไกลเลยสะดวกมากๆค่ะค่ะก็นี่เราได้ใบนัดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเข็มต่อๆไปก็เดี๋ยวเราใกล้จะกลับกันแล้วแต่ก่อนอื่นคือก่อนที่จะกลับเนี่ยก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าคือเรารู้สึกว่าการเสียเงินครั้งนี้ก็คือแบบมันคุ้มค่ามากๆกับการที่เราได้แบบเหมือนป้องกันการเกิดโรคในอนาคตใช่ไหมอย่างที่คุณหมอบอกเนอะก็คือโรคมะเร็งอะไรต่างๆแล้วก็โรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ด้วยซึ่งตรงนี้เราเสียในราคาหลักพันแต่ถ้าเราเกิดโรคขึ้นมาแล้วเนี่ยเราป่วยเนี่ยนอกจากเรื่องสุขภาพร่างกายต่างๆเนี่ยเรายังต้องเสียค่าใช้จ่ายคือเป็นแสนๆเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากชวนทุกคนเนี่ยมาฉีดวัคซีนกันนะคะเพื่อป้องกันสุขภาพในตอนนี้ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะนี่บัตรนัดเราก็เดี๋ยวไว้มาใหม่ในเข็มต่อๆไปนะคะ